เธอฉันเคยป้ายยาซีรีส์วายไต้หวันเรื่องนี้เธอไปยังที่พระเอกหูหนวกอะชื่อเรื่องว่า See Your Love นะคะ ดีมาก พระเอกเนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยินนะคะ พอเขาไม่ได้ยินอะเขาก็พูดไม่ได้เว้ย ส่วนมากกับคนปกติเนี่ยเขาจะใช้วิธีพิมพ์ในมือถือหรือไม่ก็เขียนกระดาษให้อ่าน แต่กับคนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษามือคุย ส่วนนายเอกของเราเป็นลูกชายมหาเศรษฐีนะคะ ที่พ่ออยากจะให้สืบทอดกิจการต่อ ก็เลยถูกพ่อส่งมาที่ไต้หวันเพื่อจะมาเรียนรู้งานที่นี่แล้วก็จะรับช่วงต่อ แต่ว่าตัวนายเอกอะนางไม่อยากรับช่วงต่อเว้ย คือมันจะมีญาติอยู่คนหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เขารักมากๆ ซึ่งแบบลูกพี่ลูกน้องคนนี้ก็คืออยากจะได้บริษัทพ่อเขามาก ลูกพี่ลูกน้องเขาทำได้ดีก็ให้เขาทำไป แต่ว่าพ่อไม่ไว้ใจลูกพี่ลูกน้องคนนี้ พอนายเอกย้ายมาอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็พยายามจะหาทางหนี พระเอกเนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยินใช่ไหมคะ งานก็หายากมากๆ พอตัวนายเอกเสนองานให้พระเอกนะคะ ว่าเฮ้ยมาทำงานกับฉันสิ ฉันให้เงินเยอะมากๆ เธอก็แค่มาดูแลบ้านเป็นพ่อบ้าน ที่นายเอกเสนอไปแบบนั้น เพราะว่าเฮ้ยพระเอกไม่ได้ยินเขาจะได้หนีง่ายขึ้นเวลาเขาหนีพระเอกก็ไม่ได้ยินไง เธอเรื่องเนี้ยมันแบบมันลึกซึ้งมาก เพราะว่าตัวของพระเอกอ่ะเขาก็พยายามจะกลบจุดด้อยของเขาแล้วพยายามจะพิสูจน์ว่าตัวของเขามีค่าที่จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งพอตัวพระเอกต้องมาทำงานให้นายเอกอ่ะคือนางก็พยายามเต็มที่ <laughs> แต่ยายตัวนายเอกก็คือแบบในหัวคิดแต่จะหลบหนีไงเข้าใจปะเอ็นดูยายนายเอกมากแต่สุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวนายเอกชอบก่อน อันนี้คือฉัน spoil เยอะไปปะเนี่ยคือเจ้าตัวพระเอกเขาเป็นคนอบอุ่นมากอะทุกคนคือเขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็อบอุ่นจริงๆ ซีรีส์ดีจริงดีทุกช่วงก่อนเขาจะรักกันก็ดี พอเขารักกันโอ้โห พระเอกเราเป็นสายแซบเด้อซีรีส์ชื่อว่า See Your Love มาครบจบทุก EP แล้วนะคะ สามารถดูได้ที่แอป GagaOOLala นะ